ฮัลโหล วันนี้จะพาทุกคนมาเดินเล่นงานฮาลาลมหานครกันค่ะ จะบอกว่าปกติเวลามาเดินห้างเนี่ยอาหารฮาลาลมันก็หายากเหมือนกันเนอะ แต่วันนี้เรามาแถวซีคอนสแควร์การเดินห้างของเราจะไม่หิวอีกต่อไป เพราะที่นี่เขามีงานมหกรรมอาหารฮาลาลที่ต้องบอกเลยว่าในงานคือของกินเยอะมากๆ บางร้านเนี่ยคิวยาวมากจนแม่ค้าต้องบอกเราว่าหนูช่วยมาซื้อในวันพรุ่งนี้หน่อยได้ไหมอะมันหมดแล้วไง ใครสายกินนะคะ บอกเลยว่าห้ามพลาด ทั้งอาหารคาว ขนมหวาน อาหารญี่ปุ่น อาหารเวียดนาม และอาหารต่างๆ อีกมากมาย ส่วนทางนี้ขอแวะไปกินไก่เกาหลีกันนะคะ นอกจากอาหารอร่อยแล้วนะคะ เขายังจำลองบรรยากาศสถาปัตยกรรมอิสลาม มัสยิดสีฟ้า มาซาอิสลีฟจากประเทศอัฟกานิสถานมาไว้ในงานอีกด้วย สายคอนเทนต์อย่างเราก็ต้องไม่พลาดไปแชะภาพกันหน่อยสิคะ โอเค วันนี้ขอกลับบ้านก่อน ใครผ่านมาแถวซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์อย่าลืมแวะมาเที่ยวงานกันนะ งานเขามีตั้งแต่วันที่ 25 พฤศจิกายน ถึง 5 ธันวาคมที่ลานน้ำพุชั้น 1 11 วันยาวๆกันไปเลย